จูบมาจำก่อนแต่งสิได้บ่จอมใจ บ่ล้วนล่ำแนวใดสิขอดมซื่อๆ ข่อยบ่รู้บ่มือดอกใส่บอนห่วงแหน เฮาหากันเป็นแฟนสิหอมน้องก่อนแต่งสิแพง บ่ โอ้ยละน้อ นวลนวล เอาเด้อขนังเอ้ยนั่งจังมาฟังเด้อน้องโอ้ฟังเด้อน้องนี่ท้องนินนินรอพัชรีผู้งามกะดอกนี่ไผพอเราหลงคิวขาดคงคิวขาดคงละมันดังคันซ้อนคิวขาดคงละมันดังคันซ้อนพี่ร้อนมาเห็นใส่เม่นในใจเต้นไปสิเป็นผัวน้องนอนังจังคองใส่ห้องห้อง ห้องห้องมาสวยเสละน้องผู้ใดได้แม่นบุญ อกอุ่นละมันดังซ้ำลี อกอุ่นละมันดังซ้ำลีแผงสีนี้สวยงามยวนตาแผงสีนี้สวยงามยวนตาสวยจริงๆนะนี่เมื่อเวลายามมองสวยจริงๆนะนี่เมื่อเวลายามมองผิวผ่องเหมือนเพชรสราใบหน้าเหมือนประภัสสรใบหน้าเนี่ยเหมือนประภัสสรเอกท่าแสนงอนเหมือนสุภสถาพรเอกท่าแสนงอนเหมือนสุภสถาพรพี่ร้อนมาพอจะดึงเน่าไหลพี่ร้อนมาพอก็พอจะดึงเน่าไหลให้ไผก็อยากได้นี่น้อน้องพองสมเกือบสิลมจักพี่เป็นหยังดาราหนังนี่แม่นเมืองไทยก็บ่ใครคือเจ้าโอรัสาบุตรสันลาบ่งามเทียมเท่าปียาก็บ่เกิงมองไปเหิงแหงโกน้อน้องสั่งเป็นโอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยพวกหมูเจ้านี่ไปคัดเลือกเฟ้นมาจากแดนใดต่ำหัวเจ็บบ่เสริมตึกสวิงวินลงหมอยได้เป็นเมีย ข่อย600,000กับบ่ต่อ กับบ่ต่อ700,000กับบ่ต่อนี่ข้อข้างวางเท่านี้มองแล้วว่าสวยเกือบสิมวยลงมาเป็นผีเห็นสตรีนี่แม่นคนหญิงยังไก่ใช่แจงเขาแย่งชิงน้องลืมไตบ่หูเมื่อสวยแต่ละเมียโพดเทละสู้สวยแต่ละเมียมาโพดเทละสู้แม่นผัวเจ้าอยู่ใส หากใดนี่ก็พี่หมอลำหากใดนี่ก็พี่หมอลำเรื่องงานการไหนไม่ทำเรื่องงานการไหนไม่ทำจะกูดวันยังซ้ำจะกอดวันยังคำจะจูบวันยังคำเป็นหมอลำเหมือนกันนอนฟ้านะคะนาถึงตอนดึก นอนฟ้านะคะนาถึงตอนดึกหัวใจน้องคือพี่จะคอยดึกคอยดันโอ้พันกันเขานี่คืองูเกี่ยวไก่พันกันเขานี่คืองูเกี่ยวไก่เอาขาสอบใส่ไตมือเนาไหลนางไหลนางรักที่บังไม่มอมอมราอภิญญานี่แม่นในนางรัตนาบอนรวยบ่สวยคือน้องไก่กันล้านสัวสะบาพรเต็มใจนาดอยู่ซุ้มนั่นก็บ่ปานสาวเบิดบานก็บ่ทองเทียมชิงสาวบ้านนี้ก็บ่ทองเทียมชิงแสนพันยิงก็บ่เทียมนางนี่ผู้ดีทรงอ้วนนี่สมมวยสวยเด่นผู้ดีทรงอ้วนผมมวยสวยเด่นโอ้ยอยากจับเลยนี่ลูกขาขึ้นไก่เทินเบิ่นเวินนี่เธอนอแก้มคุณเบิ่นเวินนี่เธอนอแก้มคุณจงมูนิผิวกายเอ็นเดียง จงมูนิผิวกายเอ็นเดียงสายตามองเมียงยิ้มนิตนาคุณอกอุ่นนวลนุ่นผิวกายผิวกายใครเราจะมาเหมือนคิ้วโก่งคล้ายกับวงเดือนใครเราจะเหมือนโฉมเจ้าหน่อนางสวยปรางสวยจริงยิ่งยวนหน้านวลคล้ายกับสำลีขอหอมสักทีจะได้ไหมแก้มเธอหอมสักทีนี้จะได้ไหมแก้มเธอเยมนะเจ้าจะทำเป็นเซอเยมนะเจ้าจะทำเป็นเซอขอหอมแก้มเธอเป็นเครื่องใหม่จองห้องห้องเด้อผู้เทียมนินดินแตงห้องห้องเด้อผู้เทียมนินดินแตงโอ้ยหอมกินไปจากดังตุยเบิ้งเดไทยเป็นเปจากเดมือเปะไทยเป็นเปจากเดมือเปะมือลงแม่นี่เบิ้งเดนอถอยเอามือลงแม่นี่เบิ้งเดนอถ่ายบ่ายของตนตายซาก็บอกว่าได้นอนน้ำหอมผาเอาขาสี่ใส่แทนใส่แทนเอาขาสี่ใส่แทนสีหน้านวลส่วนไว้ทางลุ่มเท่านั้นแล้ว เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรตราปัญจคุณ สรรพคุณแก้ปวดแข้งปวดขา ปวดตนปวดตัว ผู้เฒ่าผู้แก่
เบาหวาน
ลูกโอ้ย นางโอ้ย ให้ได้ ได้รับประทานอย่างนี้นะครับเด้อเป็นสมุนไพร แก้เจ็บแก้ ปวด ให้พี่น้องรับประทานอันนี้ ทุกมื้อทุกมื้อ ราคาก็บ่แพงนิดๆหน่อยๆอันนี้ซื้อน้ำอื่นได้หลายกว่านี้เพราะไงโอ้ยยังเป็นดีได้ผมเอาไปลองมันโอ้ยดีหลายมันคิดสรรพคุณของ สมุนไพรลูกนี่นะครับเด้อ ให้พี่น้องเอาไปลองเบิ่งขันผู้เสื้อผมเนี่ยโอ้ยพอยังเสริมแต่ก่อนเนี่ยแห้งย่างบ่ได้เดี๋ยวนี้ย่างได้จัดๆเลยครับเดี๋ยวนี้อ้าว
ล่ำก็ได้
ล่ำก็ได้ หัวก็กินเบิด ขวดหนึงนี่ปาดโทษมันแม่นนี่ตัวแม่นควบเพิ่นเว้าอีหลีตัวนี้เก่งเก่งเก่งยอมรับเอาพี่น้องเอาไปรับประทานเบิ่งเด้อ ซื้อ เก่ง
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นยาบำรุงสายตาค่ะ โอ้ดีอีหลีค่ะบำรุงสายตา Dkoon plus ผู้ขาเอาไปกินโอ้ยสายตาตะกี้บ่เห็นหงค่ะ อ่านหนังสือกับบ่ได้เดี๋ยวนี้กินลงไปบ่ทันได้เบิดพ่อกระปุก โตหนังสือแจ้งจางปางสายตากะดีเด้ออย่าลืมเด้อพี่น้อง ซอยกันเอาไปลองเบิงเด้อผู้ขาบ้าดีแท้ๆค่ะ จังซี่เลยค่ะ